สวัสดีครับแฟนคลับ โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนนี้เราก็มาถึง EP ที่ 4 กันแล้วนะครับ EP นี้เราจะเดินทางจาก สิบสองปันนาไปเมืองต้าลี่ ระยะทาง 570 กว่ากิโลเมตรนะครับ เราน่าจะใช้เวลาเดินทางประมาณ 7 ชั่วโมง เช้านี้ที่ สิบสองปันนาฝนตก การเดินทางก็น่าจะล่าช้า ฝนหยุดตกก็ประมาณ 7 โมงนะครับ ก็เตรียมตัวออกเดินทาง เตรียมสัมภาระขึ้นท้ายรถ แล้วก็เตรียมเดินทางต่อกันเลยนะครับ ตรงนี้เป็นด่านเก็บเงินทางด่วนนะครับ มอเตอร์ไซค์ขึ้นฟรี ให้วิ่งชิดขวา ก็ขับรถกินลมชมวิวไปนะครับ วิวสองข้างทางสวยๆของเมืองจีน เป็นธรรมชาติที่สวยงามแปลกหูแปลกตา เราก็จะขับรถผ่านเมืองต่างๆนะฮะ ผ่านมาหลายเมืองแล้วนะครับ เพราะว่าเราลงไปไม่ได้นะครับ เราอยู่บนทางด่วน ก็เลยแวะเที่ยวชมเมืองอื่นไม่ได้ ก็ต้องวิ่งตรงไปต้าลี่อย่างเดียวเลยครับ เรามาถึงครึ่งทางกันแล้วนะครับ อุณหภูมิลดลงไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้น่าจะเหลือสัก 10 องศานะครับ มีหมอก มีภูเขาสวยๆ ตรงนี้เป็นจุดแวะพักครึ่งทางนะครับ
ออกมาได้ออกมาได้
แวะเข้าห้องน้ำแวะพักรถพักคน และแล้วก่อนจะออกเดินทางก็เกิดอุบัติเหตุขึ้นนะครับ รถล้มทับกันเป็นโดมิโนครับ
หนึ่งสองสาม
4 คันล้มทับกันหมด มา 6 ล้ม 4 รอด 2
เอ็มก็เฮียนแล้ว
อุบัติเหตุเล็กน้อยนะครับ ไม่เป็นไรครับ
แม่งลงทุกกันเลยตั้ง
ก็ปลอดภัยกันทุกคนนะครับ
นี่เน็ตอ่ะ
แค่ เกิดอุบัติเหตุเล็กน้อยครับ
มันบ่ถึงกะ
กดซีกันแล้วกันนี่
เล่นโดมิโนเลยอ่ะ
ใกล้ถึงเมืองต้าลี่ภูเขาก็จะ แห้งลงนะครับ ต้นไม้ก็ ลดน้อยลง ภูเขาก็จะเป็นสีน้ำตาล ต้นไม้น้อย อากาศเย็น ลงมาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็น่าประมาณ 8 องศานะครับ เราเดินทางมาถึงเมืองต้าลี่กันแล้วนะครับ ก็ถึงเวลาประมาณสัก6 โมงครับ6 โมงกว่าๆบรรยากาศ เย็นมาก เมืองที่สวยงาม ขอบคุณ แฟนเพจโปรดติดตามตอนต่อไปทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชม EP นี้จบเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ